ท่านผู้ชมครับ เรามีเรื่องราวที่จะนำมาเสนอท่านผู้ชม เป็นเรื่องราวสยองขวัญเกี่ยวกับผีที่เคยเกิดขึ้นและถูกแชร์กันว่อนโซเชียล ในวันที่ 10 กันยายน 2017 ถ้าคุณมองดูรูปถ่าย เห็นคนในรูปยิ้ม ขณะแอคท่าถ่ายรูป คุณคงจะมีความสุข แล้วยิ้มไปด้วย แต่ถ้าเป็นภาพตั้งหน้าศพ ที่มีสีหน้าเฉยๆ เกิดยิ้มให้ท่านล่ะ หลายท่านอาจจะเคยได้ยินถึงคำล่ำลือต่างๆ กับตำนานรูปยิ้ม อันโด่งดังทั่วประเทศที่เมืองหาดใหญ่ มาฟังเรื่องเล่าจากเจ้าของบ้านรูปยิ้ม แบบไม่ต้องฟังต่อๆจากใครกันเถอะ ผมเป็นชาวหาดใหญ่โดยกำเนิด เป็นมุสลิมหาดใหญ่ ในช่วงวัยรุ่น ผมค่อนข้างจะเกเร หลังจบม.3 จากโรงเรียน ตัวย่อยอผู้หญิงสอเสือ ทางบ้านจึงส่งผมไปเรียนโรงเรียนสามัญสอนศาสนาอิสลาม หรือปอเนาะใกล้ๆบ้าน 1 ปี เพื่อจะดัดนิสัยเกเร และลดความซ่าของผมลงบ้าง ปอเนาะแปลว่า กระท่อม นักเรียนจะเรียนภาคสามัญและศาสนาควบคู่กัน ทุกคนจะพักในกระท่อมเล็กๆของโรงเรียน และศึกษาภาษาอาหรับในตอนค่ำและค่อนข้างจะเรียนหนักสำหรับเด็กในวัยนี้ คล้ายๆโรงเรียนประจำ หรือ 1 เดือนจะกลับบ้านครั้ง บางคนอยู่ไกลๆเช่น ตรัง พัทลุง หลายเดือนจะกลับบ้านสักครั้ง บางคนอยู่ในอำเภอใกล้เคียง อย่างอำเภอรัตภูมิ อำเภอสะเดา มีชาวหาดใหญ่อยู่บ้าง 2-3 คน ในชั้นเรียนใหม่ของผม ด้วยความใกล้บ้าน ผมจึงกลายเป็นเจ้าถิ่นโดยปริยาย และอาจจะด้วยความเหงาคิดถึงบ้านและด้วยวันวัย เพื่อนที่เกเร จึงสนิทสนมและเข้ากับผมได้อย่างรวดเร็ว เรามักจะชวนกันหนีเรียน ไปเที่ยวข้างนอกบ่อยๆ ผมและเด็กหาดใหญ่มักจะเป็นหัวโจกเสมอ ไปตีสนุก ไปเดินเล่นในห้างบ้าง ตามตลาดที่เปิดท้าย หรือแม้แต่ริมสระใกล้ๆโรงเรียน แล้วแต่ว่าใครจะมีโปรแกรมสนุกสนานมาเสนอ วันหนึ่ง เพื่อนคนหนึ่งชื่อดุล เป็นชาวหาดใหญ่เหมือนกัน ออกปากชวนพวกเราไปดูรูปยิ้มในเมืองหาดใหญ่ ซึ่งไอ้ดุลได้ไปดูมาก่อนแล้ว กับเพื่อนของเขา เมื่อคืนวาน เขาบอกกำลังดัง คนไปดูกันเยอะแยะ แต่ดุลมีสีหน้าหวาดหวาดปรากฏที่ใบหน้า หากสังเกตดูจะเห็นได้ชัดเจน เขาพยายามจะเล่ารายละเอียด แต่พวกเราไม่ได้สนใจฟังนัก จะไปดูกันทำไมวะ ก็อีกแค่รูปดารายิ้ม หรืออาจจะเป็นกล้องถ่ายสติกเกอร์ตามห้างรุ่นใหม่ๆ ใครบางคนกล่าวอย่างรำคาญ แต่ไอ้ดุลก็ขยันขยอ จนเราทุกคนต้องไปเพราะไม่มีโปรแกรมอื่น ตอนนั้นผมและเพื่อนในทีมไม่เคยรู้เรื่องนี้ด้วยซ้ำ เราวางแผนหนีเรียนคาบบ่าย นั่งมอไซค์ซ้อน3คน 3 คัน ขี่ฝ่าเที่ยงวัน ท่ามกลางเปลวแดดอันร้อนระอุของเดือนรอมฎอน ซึ่งปีนั้นตรงกับเดือนเมษายน ไอ้ดุลขับรถนำหน้า พาเราไปที่ถนนราชอุทิศซอย7เราจอดรถหน้าบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งอยู่เกือบสุดซอย เป็นบ้านแถวชั้นเดียว สภาพค่อนข้างเก่า มีชายวัยกลางคน นุ่งขาวห่มขาวกำลังเก็บกวาดที่หน้าลานบ้าน และที่ผนังหน้าบ้าน มีรูปถ่ายหญิงขาวดำ ขนาด 8x8 แขวนไว้หน้าบ้านระดับสายตา ผมเผ้ากระเซิง ดวงตาหวานแก้มดุนั้น เหมือนกำลังจ้องมองเรา และริมฝีปากของหญิงสาวในรูป ถูกทาด้วยลิปสติกสีแดงสด หล่อนอวดรอยยิ้มต้อนรับเราอย่างเห็นได้ชัด ผมและเพื่อนๆยืนดูนิ่งๆสักพัก ผมยอมรับว่า รู้สึกหวาดกลัว แต่ต้องนิ่ง มองเหมือนถูกสะกด หล่อนยิ้มกว้างขึ้น แต่แล้ว กลับทำหน้าบึ้งราวกับโกรธแค้น ผมต้องละสายตาจากรูป พลางใช้มือขยี้ตาลมหนาวชวนสถาน พัดวิวในดวงจิต เราทั้ง9คน นิ่งเงียบ ไร้คำพูด สัก3 นาที เสียงแหลมๆของท่อไอเสียจากมอไซค์ขับผ่าน จึงเริ่มรู้สึกตัว ไอ้บ้า รูปคนตายก็ไม่บอก ผมพูดให้ดูคล้ายผู้กล้าหาญ ชายวัยกลางคนในชุดผู้ทรงศีลนุ่งขาวห่มขาวเจ้าของบ้าน เสร็จภารกิจ และกำลังจะเดินเข้าบ้าน ด้วยความอยากรู้อยากเห็น ผสมความเผือกเรื่องชาวบ้านของผม ผมจึงไม่รอช้าที่จะถาม โทษครับลุง ผู้หญิงในภาพนี้คือใครครับ ชายเจ้าของบ้านหยุดกึกที่ธรณีประตู แล้วหันกลับมามองผมกับเพื่อน แกนิ่งสักพัก เหมือนจะครุ่นคิด ลุงผันหน้ากลับแล้วพูดขึ้นว่า อยากรู้ ก็ตามเข้ามา แล้วเดินเข้าบ้าน พวกเราต่างผลักกัน เพราะไม่อยากเข้าก่อน ด้วยความกลัว นึกถึงอารมณ์ตอนเช้า ห้องผีบุปผา ในหนังบุปผาราตรี แล้วเป็นผม ที่เดินนำเข้าในบ้าน กลัวครับ แต่เพื่อความเท่ และอยากโชว์เพื่อนๆจึงต้องเดินนำหน้าไป เจ้าของบ้าน เชิญให้เรานั่งบนเตียงไม้ เขาสั่งให้ลูกศิษย์ ยกชาร้อนกับขนมมาเสิร์ฟ ลูกศิษย์ซึ่งนุ่งขาวห่มขาว เหมือนอาจารย์ มีท่าทีให้เกียรติเรา ดูเหมือนเป็นมิตร ยิ้มน้อยๆแต่ไม่พูดอะไร แต่เราปฏิเสธของรับแขก โดยบอกว่ากำลังถือศีลอด เขาไม่เก็บถ้วยและขนมคืน แต่เดินหายไปหลังบ้าน ชายเจ้าของบ้าน เริ่มมีรอยยิ้มดูเป็นกันเองขึ้น นับถืออิสลามหรือ ฉันเองก็นับถือพระอัลเลาะห์ และพระนบีมูฮัมมัดเหมือนกัน และนับถือพระเยซู พระวิษณุ พระอินทร์ เจ้าแม่กวนอิม หรือเทพเจ้าทุกศาสนาแหละ คนบ้าอะไรวะ นับถือหมด เราคิดในใจ แล้ววันๆจะไหว้หมดหรือวะ แกยิ้มรื่น ปิติยินดี ดูเหมือนนักเรียนใหม่ที่เพิ่งย้ายโรงเรียนแล้วมีเพื่อนใหม่มาเล่นด้วยฉันอ่านคัมภีร์อันกลูน อ่านได้นะ ว่าแล้วแก ก็เปิดตู้เก็บหนังสือ หยิบคัมภีร์ อันกูลมาอ่าน มาเล่าให้เราฟัง ด้วยเสียงอันดัง แต่สำเนียงการอ่านและท่วงทำนองแปลกๆซึ่งผมและเพื่อนๆ ไม่เคยได้ยินมาก่อน ไม่ใกล้เคียงกับภาษาอาหรับ มันเร็วคล้ายคนจีนอ่าน บอกได้ว่า ผิดหลักไวยากรณ์ของภาษาอาหรับ ตัดวจีแน่นอน แต่ไม่มีใครกล้าทัก ผมถือโอกาสสังเกตดูรูปบรรยากาศในบ้าน มีรูปเทพเจ้าของฮินดู จีน พุทธ คริสต์ อักขระอิสลาม ข้างหน้าพวกเรา มีโต๊ะหมู่บูชา มีพระพุทธรูปปางนาคปก เทพกวนอู หนุมาน พระพิฆเนศ ถือโป๊ยก่าย ถ้วยทองเหลือง กระถางธูป ส่งกลิ่นควันคละฟุ้ง ที่สำคัญ ตรงกลางโต๊ะหมู่บูชา มีหัวกะโหลกมนุษย์ บนกระหม่อม มีเทียนสีเหลือง ที่กำลังติดไฟ ปักบนหัวกะโหลกรอบกะโหลก มีน้ำตาเทียน เกราะกลัง ในบ้าน มียันรอบบ้าน มีหม้อดินปิดผ้าสีแดงๆและลงยันกำกับปิดปากหม้อ มีมีดลงอักขระคล้ายภาษาบาลี หรือขอมโบราณ และมีรูปหญิงสาวคนเดียวกัน กับรูปที่ติดอยู่หน้าบ้านขนาดเดียวกัน แขวนอยู่ในบ้านอีกรูป อยู่สูง เหนือหิ้งบูชา มีธูปหนึ่งดอก จุดเสียบไว้หน้ารูป แต่ไม่ทาลิปสติก ในบ้าน แม้ไม่ได้เปิดพัดลม แต่เหมือนมีลมเย็นหยะเยือก พัดแผ่วๆอยู่เสมอ จนขนลุกซู่เป็นบางจังหวะ บางที ก็เงียบงันจนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเอง บรรยากาศชื้นๆทึมๆกลิ่นอับ จนหายใจไม่คล่องวังเวง เงียบสงัด แม้ในเวลากลางวัน เราก็เป็นอีกภพภูมิหนึ่ง แล้วทันใดนั้นลุงแกก็พูดขึ้นว่า วิญญาณมีทุกที่แหละไอ้หนุ่มจะกลัวทำไม อย่างเตียงที่พวกเองนั่งอยู่ เพิ่งวางศพไม่นานนี้เอง นั่น เธอยังนั่งอยู่เลย แทบไม่ต้องนัด ผมกับเพื่อนๆทุกคนร้องเสียงหลง แล้วกระโดดพร้อมกันไปนั่งเบียดทับกันที่ข้างๆโซฟา ขนหัวรุกเกลียว แกกลับหัวเราะอย่างสนุก ล้อเล่นน่า ผมคิดว่า ต้องรีบยิงคำถาม จะได้รีบกลับ อยู่ไม่ไหวแล้ว ขณะกำลังคิดจะอ้าปากถาม หมอผีเหมือนรู้ หันไปมองรูปในบ้าน เปลี่ยนสีหน้าดูเครียดขึ้นพลางถอนหายใจยาว หล่อนชื่อเจนเจิน เป็นคนจีนจากฮ่องกง มาทำงานในโกดังของท่าเรือกับครอบครัวที่ปีนัง เป็นลูกสาวคนเดียว จึงถูกกดขี่จากครอบครัว ตามประสาคนจีนที่ไม่ค่อยชอบลูกสาว พ่อของเธอบังคับเธออย่างหนัก เพื่อให้แต่งงานกับเพื่อนของพ่อ ลุงเจ้าของบ้านหยุดเล่า เปลี่ยนมาหิ้วกาน้ำชาทองเหลือง แล้วบรรจงรินลงถ้วย ไอ้น้ำร้อนค่อยๆม้วนตัวล่องลอย ผมสังเกตดูลุงคนนี้ เป็นคนที่ค่อนข้างมีลีลาชั้นเชิงในการเล่าเรื่อง ไม่เบาทีเดียว มีน้ำเสียงหนักแน่น สลับแผ่วเบาตามอารมณ์ จู่ๆก็หยุดเล่าเสียดื้อๆ จนบางครั้ง ผมก็นึกหมั่นไส้ แต่เราต้องนิ่งฟังและให้เวลาลุงสนทนากับพวกเรามากทีเดียว เขาเขย่าถ้วยน้ำชาเบาๆ สดพรวดแล้วส่งเสียงอา แต่เธอไม่ยอมที่จะแต่งงานกับเจ้าบ่าวอายุคราวพ่อ เธอบอกเจ้าบ่าวเพื่อนพ่อว่ายอมตายเสียดีกว่า ที่จะแต่งงานกับชายแก่คราวพ่อ พ่อของเธออับอายและยิ่งโกรธมาก เธอจึงถูกพ่อและพี่ชายบังคับเฆี่ยนตีอย่างหนัก แล้วขังในโกดัง วันแล้ววันเล่า แล้วเช้าวันหนึ่ง สาวรับใช้ในบ้านยกสำรับเข้าไปให้หล่อนตามปกติ เมื่อไขกุญแจเปิดประตูโกดัง ไม่เห็นหล่อน จึงเดินเรียกหา แต่ไร้เสียงตอบ เมื่อเดินไปจนสุดโกดัง ลำแสงจากหน้าต่างส่องมา หล่อนผูกคอตาย แขวนร่างกับคือ สาวรับใช้พังงะ ร้องเสียงหลงลาวเสียสติ รีบตะเกียกตะกายวิ่งขึ้นไปรายงานพ่อของหล่อน ผมอยู่ปีนังในตอนนั้น ครอบครัวของหล่อนติดต่อเพื่อนผม ให้มาเชิญผม เพราะหล่อนเฮี้ยนมาก วันหนึ่ง ในงานศพของหล่อน ผมนั่งสวดอาคมอยู่หน้าโลงศพ ผมเห็นเธอในรูปงานศพร้องไห้ และขอให้ไปอยู่ด้วยกับผม ผมสงสารจึงขอรูปถ่ายนั้นไว้กับเส้นผมบางส่วน แล้วสะกดวิญญาณลงในหม้อดิน รูปนอกบ้านเป็นรูปอัดซ้ำที่ต้องทาลิป เพราะหล่อนบอกผมว่าหล่อนชอบกึ๋ย ผมแขวนไว้เฝ้าบ้าน กลางดึกมีพวกมาลองของเยอะ คืนวานก่อนก็ตายไป2 คนหน้าบ้าน ขับมอไซค์แล้วเบิ้ลเสียงดัง ล้มหัวฟาดพื้นตายห่าไป2 คน ส่วนในบ้านนี่รูปจริง จะดูเส้นผมหล่อนไหมล่ะ พูดพลางลุกขึ้นจะไปหยิบ แน่นอนเราห้ามไว้ แกจึงมานั่งต่อ ใครที่เห็นหล่อนยิ้มให้ แสดงว่าหล่อนถูกชะตา ไม่นานจะมีโชคดี ส่วนใครที่เห็นหล่อนไม่ยิ้ม แต่ทำหน้าบึ้ง จะมีโชคร้ายถึงอาฆาต ลุงเล่าเสริม ผมและเพื่อนขอตัวกลับ โดยอ้างว่ามีเรียน แกก็บอกว่าจะต้องทำพิธีอะไรสักอย่าง ขณะนั้นบ่าย 3กว่าแล้ว เราทั้ง9คนต้องนั่งอยู่อย่างหวาดกลัวถึง3ชั่วโมงกว่าทีเดียว เรื่องที่เล่ามาเป็นข้อเท็จจริง ที่ได้ฟังจากหมอผี คนส่งคนเล่นไสยศาสตร์หรืออะไรก็ตาม ผู้เป็นเจ้าของบ้าน และเจ้าของรูปคนตายยิ้มได้ตัวจริง ฟังจากเจ้าตัวเป็นๆ ไม่ได้ฟังจากใครต่อ ด้วยความเคารพ แก่วิญญาณผู้ตาย จึงขอยืนยันว่า ไม่มีการเสริมแต่งใดๆ จากที่ฟังมา เราทุกคนเดินออกจากบ้านก่อนออกมอไซค์ผมยืนดูรูปเธออีกครั้ง คราวนี้เห็นได้ชัด เธอไม่ยิ้ม แต่กำลังทำหน้าบึ้ง ปัจจุบันตอนนี้ ทางบ้านมีการปรับและได้มีการนำรูปนี้ออกไปแล้ว และนี่ก็เป็นเรื่องเล่าที่เคยถูกแชร์เมื่อปีพุทธศักราช 2017 ครับ RLTV ขอกราบลาท่านผู้ชมในค่ำคืนนี้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ